อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาปรับ ตั้งอ่าสลักคานหน้ารถไถของยันม่านะครับ คือตัวนี้นะครับนี่สิคลายน็อตออกนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับซีตัวนี้นะครับคลายออกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับก็จะมีบล็อกนะครับบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับตัวนึงนะครับอันนี้ก็เบอร์สิบเจ็ดก็มาไว้ที่กันนะครับแล้วก็ ผมเอาไปแก้เลื่อนนะครับไว้ท่วงหางบล็อกนะครับให้แหงขันได้แรงขึ้นนะครับเราไม่ต้องแอกออกแหงหลายนะครับแล้วก็ อ่าไขควงแบนนะครับไปแงะ แงะเอาซิมล็อกออกนะครับ นี่นะครับหลังจาก บล็อกขันแล้วนะครับ บล็อกขันแล้วเราก็มือหมุนออกได้นะครับ นี่ โอ้ย ฝึกฝึกจังไรครับ เห็นไหม นี่นะครับซอย ขันได้เร็วขึ้น ก่อนตั้งซิมนะครับเราเราต้องขึ้น โยกล้อมันกันนะครับขึ้นไปดันนะครับขึ้นไปดันแล้วก็โยกล้อ ไปอ่า ไป ไปซ้ายไปขวานะครับคือสมมติว่าเนี่ย ผมอยู่หน้ารถนี่นะครับเราเราขึ้นไปดัน ขึ้นไปดันให้ล้อลอยนะครับแล้วก็โยกล้อไป ไปไปไปทางหน้าจังซี่นะครับโยกไปจังซี่คันโยกขึ้นโยกลงนี่ ก็ เช็คเบิ้งความความฟรีนะครับว่าว่ามันฟรีหลวมหลายปานใดนะครับแต่ปกติมัน ให้มันฟรีพอประมาณนะครับว่ามันเด้งดึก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 ไปนะครับ แล้วก็โยกโยกไปทางข้างจังซี่นะครับ เบิ้งนะครับคันมีหลวมนิดนึงนี่ ก็ให้ตั้งเลยนะครับ สำหรับตัว อ่า ของผมนี่ก็อยากมีหลวมอยู่นิดนึงนะครับผมเลยมาตั้งนะครับ อีกในนึงนะครับสำหรับอ่า การสังเกตเราคือว่าสังเกตอ่าตอนเราทำงานนะครับมัน คันมันสิมีหลวมมีอย่างนะครับมันสิดังกักนะครับ คันคนจับอาการรถเป็นนะครับมันจังสิเบิ่งออกนะครับว่ามันดังจังไหนนะครับ แต่วิธีเช็คง่ายๆคือว่าเราต้องนี่นะครับขึ้นไปดัน ขึ้นไปดันเบิ้งนะครับ นี่นะครับพี่น้องหลังจากคลายออกแล้วเราก็เอานี่นะครับไขควงแปรนะครับไขควงแบนเขาเนี่ยแหละ งัดทางขาครับงัดไม่ออก งัดสลักเลื่อนมาทางหน้านะครับ เอามา งัดยากจังหน่อย งัดเพื่อที่เอาแผ่นซิมออกนะครับพี่น้อง นี่นะครับซิมผมก็เริ่มเคลื่อนละเคลื่อนตัวละอ่ะนี่โอ้หลุดโคบ นะครับเดี๋ยวซิได้เอาใส่ไม้นะครับ เอาออกแผ่นหนึ่งนะครับพี่น้องเอาออกอย่างละแผ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียงซิมก่อนขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะครับ อ่ะนี่นะครับแผ่นซิมแผ่นซิมนะครับ ซิมีอยู่อ่าทั้งหมดสิบแผ่นนะครับสำหรับรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆซิมีอยู่ทั้งหมดสิบแผ่นนะครับแต่ของผมเหลืออยู่ในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมเอาออกไปแล้วคู่หนึงนะครับ บัดนี้เมื่อนี้นะครับผมเซลออกอีกคู่หนึงนะครับ ผมเซลออกอีกคู่หนึงคือซ้ายขวาเอาออกอย่างละแผ่นนะครับ ออกแล้วผมก็สิประกอบเข้าคืนนะครับบัดนี้ นี่ครับก็สิทำการเรียงแผ่นซิมไว้นะครับ ไว้ด้านด้านละสามแผ่นนะครับนี่นะครับ ไว้ด้านละสามแผ่นแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับเหลืออัน ด้านละสามแผ่นนะครับแบบนี้ครับจากสิบแผ่นนะครับผมถอด อ่ารอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับก็สิเหลืออยู่หกแผ่นนะครับ นี่นะครับ การประกอบนะครับเราก็ร้อยน็อตไปล็อกขาซิมนะครับแล้วเราก็สอดแผ่นซิมเข้าไปนี่นะครับ สอดเข้าไปทางข้างนะครับนี่แค่นี้นะครับ สอดทางซ้ายนะครับ อ่ะทีนี้ทางขวานะครับ ทางขวาเขาเลี้ยงแล้วเราก็ใส่แผ่นซิมเข้าไปทั้งซี่คือกันนะครับ นี่ครับพี่น้องง่ายๆนะครับบ่ได้ยากนะครับ นี่ครับ ใส่แผ่นซิมเข้าไปแล้วเราก็ บีบน็อตเข้าซื่อๆนะครับ นี่ครับบีบน็อตเข้าแน่นๆนะครับ นี่ครับ เอาครับพี่น้อง ล็อกแน่นเรียบร้อยนะครับ แน่นเรียบร้อยวันนี้ก็เอาแค่จระบีอัดนะครับ นี่นะครับส่วนตัวนี้เราก็เก็บไว้นะครับพี่น้องนี่ แผ่นซิมตัวนี้เก็บไว้เวลาเราเปลี่ยนบูทสลักนะครับ เราเปลี่ยนบูทเราเป็นอย่างเราก็ได้เอาซิมชุดเก่ามาใส่นะครับบ่ต้องได้ซื้อใหม่ นะครับ หรือว่าชุดใหม่เขามีซิมใหม่ให้พ่อผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ดี แต่ เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้กับอุปกรณ์เขานี่แหละนะครับ อ่ะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องอัดจระบีเรียบร้อยนะครับ ผมอัดจระบีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอาจนเป็ดออกขนาดนี้เลยนะครับจนมันล่นออกมาเลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการขึ้นอ่า สตาร์ทเครื่องยกใบดันขึ้นเช็คนะครับ อ่ะนี่นะครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็โยกเบิ้งแท็กซี่นะครับสำหรับหลังจากที่เราอ่าถอดแผ่นซิมออกนะครับ นี่ครับ บ่ฟรีหลายนะครับนี่นะครับสำนีก็พอทีแล้วนะครับนี่ อย่าให้มันเนืดเกินนะครับคันเนืดจนดังอีราดอีราดหันบูทเขาสิแตกอีกนะครับ เอานี่นะครับถ่ายทอดคลิปให้พี่น้องนะครับได้ไปเฮ็ดกันนะครับได้ไปตรวจเช็คนะครับสำหรับผู้ใด อ่า ใช้งานมาโดนนะครับหรือว่ามีอาการคานหลวมนะครับก็ลองเช็คจังซี่เบิ้งนะครับ